มาพูดถึงพลเอกประยุทธ์ก็ เอาอีกสักคนหนึ่งแล้วกัน คนเดิมนี่แหละ ทนายเดชาคุณผู้ชมครับคือพลเอกประยุทธ์บอกว่ายังอยู่ต่อและจะทำงานต่อไปแม้ว่าจะเหนื่อยเต็มทน แต่เมื่อเช้าเนี่ยนะคุณผู้ชมครับเมื่อเช้าเนี่ยผมมาดูคลิปของทนายเดชาที่ทำการไลฟ์สดไปตั้งแต่เมื่อคืนทนายเดชาถึงขนาด อยากจะกราบเท้านายก ขอให้ยุบสภา โดยบอกว่าทนเวทนาไม่ไหวแล้ว จริงๆทนายเดชาพูดถึงขนาดที่ว่าสมเพศ เวทนาเลยนะครับคือพอเห็นว่านายกบ่นเหนื่อยตัดพ้อว่าใจแย่ไปทุกที ทนายเดชาก็เลยบอกว่าควรยุบสภา แล้วพลเอกประยุทธ์ก็ไปพักเสีย ให้พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยเข้ามาเลือกตั้งกันใหม่ เพราะทนายเดชา ทนเห็นสภาพที่สมเพศเวทนาของพลเอกประยุทธ์ไม่ได้แล้ว อยากจะกราบเท้านายกจริงๆนะฮะลองไปฟังดูฮะลองไปฟังดูเชิญครับ
นะอาจารย์เสรี นะเจ๊ปองเพื่อนผมเนชั่น นะเยอุอะไรต่างๆเนี่ยเคยเชียร์นี่ก็เริ่มไปไง อ่อนแล้วนะ เชียร์ไม่ไหวแล้วครับ นะมันเริ่มจะโอ้โหมันเชียร์ยังไงแล้ว มันเชียร์กันไม่ไหวนะอุ้มกันไม่ไหวนะ ทั้งอุ้มทั้งลากนะ รัฐมนตรีบางคนก็ทั้งเทาทั้งดำก็ยังอยู่ยังไม่โดนปรับออก นะครับ รัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยโอ้โห ไม่ไหววันนี้มีข่าวประชาธิปัตย์ทำนองเหมือนจะถอนตัวกดดันให้เอารัฐมนตรีบางคนออกไม่ไหวนะครับ นะครับตอนนี้ผมว่ามันหนักแล้วนะมันเอานะถึงแม้จะมีเสียงข้างมากอะแต่ศรัทธาประชาชนมันเริ่มแบบไม่มีอะไรเหลือหรอกนะ ผมติดตามข่าวจากนักการเมืองล่าสุดลองคอยดูพรุ่งนี้นะครับว่านายกจะเอายังไงประชุมครม.นะ หนึ่งนายก ขอลาออกสองปรับใหญ่เลยคณะรัฐมนตรีเอาพวกสีเทาทั้งหลายออก นะอันที่สาม นะครับยุบสภาแต่ผมอยากให้นายกยุบสภานะครับ นะยุบสภาแล้วก็นายกเลิกเล่นการเมืองเถอะ นะท่านปฏิวัติมาเนี่ยแรกๆก็ดูดีแล้ว พอ ปีที่5ที่6ตั้ง8ที่ละ57 5 8 59 60 61 62 63ปีที่6เริ่มไม่ไหวแล้ว นะครับ ท่านนายกนะครับวันนี้ท่านบอกเลยนะครับว่าโอ้โหเหนื่อยเหลือเกิน นะเลิกว่าผมเสียทีเลิกด่าผมเสียทีใจแย่ลงทุกวันนายกบอก นี่ผมเองเนี่ยผมก็วันนี้หยุดด่าเลยนะไม่อยากด่านายกอ่ะสงสารมาก ตอนแรกเราก็มองว่านายกเป็นคนตลกเป็นคนดีเป็นคนโผงผางตอนนี้กลายเป็นนายกเป็นคนที่น่าสมเพชเวทนา นะวันนี้ก็ยังไงหยุดด่าสักวันนะครับพี่น้องครับ หน้าม้าขาประจำวันนี้หยุดสักวันนึงอย่าไปด่าใครแล้วโอ้โห เลิกว่าผมเสียทีใจผมแย่ลงทุกวันแล้วแต่ยังมีอยู่คำหนึ่ง นายกจะโดนด่าก็ตรงที่ว่าแต่ผมยังทนได้นะ <laughs> ไม่น่าพูดคำนี้นะ เลิกว่าผมเสียทีใจผมแย่ทุกวันแต่ยังทนได้โอ้โห คำหลังนี่ไม่น่าพูดเลยลุงตู่ ถ้าบอกยังทนได้ก็แสดงว่าอะไรยังอยู่ต่อ ลุงเชื่อผมเถอะครับลุง กราบเลยครับผมอยากจะกราบตีนลุงเลยนะ ลุงลาออกเถอะครับ นะหรือไม่ก็ยุบสภาเลยแต่ถ้าให้ดีนะยุบสภาเลย ล้างไพ่ไปเลย นะไอ้พวกสสขายตัวสสวัวควายงูเห่างูเหลือมขี้เลื้อนจะได้แบบไปพิสูจน์ตัวเอง ไอ้ใครที่จ่ายไปแล้วหัวละ23 ล้านนะโอ้โหซวยเลยนะพรรคตัวเองจากระดับล่างๆนี่ขึ้นมาข้างบนนะ ผมไม่บอกนะพรรคการเมืองไหนที่มันซื้อไปหลายคน จากระดับหลังท้ายตารางเนี่ยขึ้นไปบนๆเลยและตอนนี้กำลังต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรี ถ้าลุงตู่ไม่เอาไอ้พรรคนี้ก็รอเสียบอยู่แล้วใครๆก็รู้พรรคอะไร นะผมไม่อยากจะไปนั่นเพราะว่าอะไรพูดถึงมันเดี๋ยวมันก็ไงแจ้งความจับฟ้องจับนะฟ้องหมิ่นประมาทโอ้โห พวกนี้มันส่วนใหญ่มันพวกใจแคบ ประชาชนวิจารณ์มาหน่อยมันแจ้งจับ นะแจ้งจับเพื่อจะอะไรเพื่อปิดปากนะใครมาโพสต์อะไรต่างๆสำนักข่าวมันก็แจ้งจับเพื่ออะไรเพื่อจะได้ไม่ต้องแฉต่อ นะเพราะอะไร
นี่แหละฮะพอดีก็มีคนมาพูดแทนนั่นก็คือทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับหลังจากที่นายกตัดพ้อว่าโอ้โหเหนื่อยเหลือเกินใจผมแย่เข้าไปทุกทีนะครับ